สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ มาพบกับครูโบอีกเช่นเคยในชั่วโมงวิทยาศาสตร์นะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้ครูโบก็จะมาทบทวนเนื้อหานะคะ ต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ ในเรื่องของร่างกายของเรากันต่อค่ะ อาหารหลัก 5 หมู่นะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง หมู่ที่ 1 นะคะ ได้แก่เนื้อสัตว์นมไข่นะคะ รวมไปถึงถั่วชนิดต่างๆ หมู่ที่ 2 ก็จะเป็นตระกูลคาร์โบไฮเดรตนะคะ พวกข้าวแป้งเผือกมัน น้ำตาลและอาหารแปรรูปจากแป้งนะคะ หมู่ที่ 3 ก็จะเป็นพืชผักชนิดต่างๆค่ะ หมู่ที่ 4 นะคะ ก็คือผลไม้ชนิดต่างๆ และหมู่ที่ 5 ก็คือไขมันนะคะ ไขมันที่ได้นี้ก็จะได้จากไขมันจากพืชแล้วก็ไขมันจากสัตว์นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาขึ้นเรื่องในเรื่องของระบบย่อยอาหารนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าในระบบย่อยอาหารในร่างกายของเรานั้นนะคะ มีความสำคัญกับร่างกายของเราอย่างไรบ้าง จากแผนภาพนะคะ ผู้หญิงกำลังพูดว่านบรู้ไหมว่าระบบย่อยอาหารมีหน้าที่อย่างไร และมีหน้าที่อย่างไรล่ะครับ ระบบย่อยอาหารนะคะ จะทำหน้าที่ในการย่อยนะคะ ย่อยอาหารที่เรารับประทานเข้าไปนะคะ ให้ไปเป็นสารอาหารขนาดเล็กๆนะคะ จนร่างกายนั้นสามารถที่จะดูดซึมเข้าสู่หลอดเลือด แล้วก็ถูกลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของร่างกายทำให้ร่างกายของเรานั้นเจริญเติบโตและแข็งแรงนั่นเองค่ะ ในระบบย่อยอาหารนะคะ ประกอบไปด้วยอวัยวะนะคะ ที่เป็นทางเดินอาหาร แล้วก็อวัยวะที่ช่วยในการสร้างน้ำดี รวมไปถึงเอนไซม์นะคะสำหรับการย่อยอาหารนะคะ มาดูกันค่ะว่าแผนภาพร่างกายของเรามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีปาก ในปากนั้นก็จะมีส่วนประกอบนั้นก็คือมีลิ้นนะคะ มีฟัน มีต่อมน้ำลายค่ะ หลอดอาหาร กระเพาะอาหารนะคะ ลำไส้ใหญ่ ลำไส้เล็ก ทวารหนักค่ะ ตับ ตับอ่อนค่ะ การทำงานของอวัยวะในระบบย่อยอาหารนะคะ ก็การย่อยอาหารนั้นก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงโมเลกุลของสารอาหารให้มีขนาดเล็กลงจนร่างกายสามารถที่จะดูดซึมไปใช้ประโยชน์ได้ เราจะแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆนะคะ ก็คือ มีระบบเชิงกลนะคะ การย่อยแบบเชิงกลนะคะ เป็นการย่อยอาหารโดยไม่ใช้เอนไซม์ได้แก่การบดเคี้ยวอาหารในปาก การบีบตัวของทางเดินอาหารนะคะ ซึ่งก็จะพบในหลอดอาหารกระเพาะอาหารและก็ลำไส้เล็กค่ะ ต่อมาการย่อยอาหารเชิงเคมีนะคะ จะเป็นการย่อยอาหารโดยใช้เอนไซม์ย่อยสลาย สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนะคะ โปรตีนไขมัน ซึ่งพบได้นะคะที่บริเวณปากกระเพาะอาหารและก็ลำไส้เล็กค่ะ ขั้นตอนการทำงานนะคะจะทำงานร่วมกันนะคะของอวัยวะต่างๆในระบบอาหารนะคะ1ก็คือเมื่อเรารับประทานอาหารเข้าไปในปากแล้วนะคะฟันก็จะทำหน้าที่ในการเคี้ยวอาหารลิ้นนะคะจะช่วยคลุกเคล้าอาหารและต่อมน้ำลายนะคะจะช่วยขับน้ำลายที่มีเอนไซม์อะไมเลสนะคะออกมาย่อยสารอาหารประเภทแป้งนะคะนั่นก็คือพวกตระกูลคาร์โบไฮเดรตนะคะ ต่อมาค่ะหลอดอาหารนะคะเมื่ออาหารเริ่มมีการเคลื่อนที่ผ่านคอหอยนะคะเข้าสู่หลอดอาหารแล้วกล้ามเนื้อหลอดอาหารก็จะหดแล้วก็คลายตัวเพื่อบีบอาหารนะคะให้เคลื่อนที่ไปยังกระเพาะอาหารค่ะ กระเพาะอาหารนะคะก็คือกล้ามเนื้อของกระเพาะอาหารก็จะมีการหดแล้วก็การคลายตัวนะคะเพื่อคลุกเคล้าอาหารแล้วก็จะผลิตเอนไซม์เพปซินนะคะขออภัยค่ะเป็นเอนไซม์เพปซินนะคะ ซึ่งออกมาย่อยสารอาหารประเภทโปรตีนให้มีขนาดเล็กลงนะคะแล้วก็ส่งต่อไปสู่ที่ลำไส้เล็กนะคะส่วนลำไส้เล็กจะรับน้ำดีที่ส่งมาจากตับนะคะเอนไซม์จากตับอ่อนนะคะแล้วก็เอนไซม์ที่ผลิตขึ้นนะคะที่ลำไส้เล็กเองนะคะเพื่อย่อยสารอาหารประเภทที่มีขนาดเล็กนะคะจนเซลล์นั้นสามารถดูดซึมผ่านผนังลำไส้เล็กนะคะเข้าสู่กระแสเลือดส่งไปยังส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ กากอาหารที่เหลือจากการย่อยสลายแล้วนะคะก็จะส่งมาที่ลำไส้ใหญ่นะคะซึ่งลำไส้ใหญ่นะคะทำหน้าที่ในการดูดน้ำนะคะวิตามินและก็เกลือแร่บางส่วนนะคะส่วนกากอาหารก็จะถูกขับของเสียออกมาเป็นอุจจาระนั่นเองค่ะ ครูโบก็มีคลิปวิดีโอนะคะเกี่ยวกับอวัยวะในระบบทางเดินอาหารของมนุษย์มาให้เด็กๆได้ชมกันค่ะไปดูกันเลยค่ะ มาดูกันที่ 3 ขั้นตอนนะคะในการกลืนอาหารแล้วก็การลำเลียงอาหารลงสู่กระเพาะอาหาร ในขั้นตอนที่ 1 ขณะที่เราเคี้ยวอาหารนะคะ ฝาปิดกล่องเสียงนะคะ จะมีการยกตัวสูงนะคะ กล้ามเนื้อหูรูดนะคะ ที่อยู่บริเวณหลอดอาหารก็จะหดตัวนะคะ 2 ขณะเรากลืนอาหารนะคะ ฝาปิดกล่องเสียงก็จะเลื่อนลงมาปิดกล่องเสียง กล้ามเนื้อหูรูดนะคะ ที่อยู่บริเวณหลอดอาหารก็จะมีการคลายตัวนะคะส่วนขั้นตอนที่ 3 กล้ามเนื้อหลอดอาหารนะคะ จะหดตัวแล้วก็คลายตัวนะคะ เพื่อช่วยลำเลียงอาหารลงไปยังกระเพาะอาหารนั่นเองค่ะ มาดูกันที่หน้าที่ของอวัยวะในส่วนที่ช่วยสร้างน้ำดี แล้วก็เอนไซม์สำหรับการย่อยอาหารนะคะ ตับจะทำหน้าที่ในการสร้างน้ำดีนะคะ ที่มีสีเขียวเข้มแล้วก็มีกลิ่นฉุนนะคะ แล้วส่งไปเก็บที่ถุงน้ำดี น้ำดีจะถูกส่งเข้าสู่ลำไส้เล็กนะคะ เพื่อ ช่วยในการย่อยไขมันโดยท่อก็จะส่งน้ำดีของตับนะคะ และท่อนะคะจะส่งเอนไซม์ที่มาจากตับอ่อนนะคะ จะเปิดที่บริเวณลำไส้เล็กนะคะ ส่วนต้นนะคะ เมื่อมีการย่อยอาหารเกิดขึ้นนะคะ ตับอ่อนจะทำหน้าที่ในการสร้างเอนไซม์หลายชนิดเลยนะคะ ที่ใช้สำหรับการย่อยอาหาร จากนั้นจะส่งไปที่ลำไส้เล็กนะคะส่วนถุงน้ำดีจะทำหน้าที่ในการเก็บน้ำดีไว้นะคะ ที่ผลิตจากตับนะคะ แล้วก็ส่งต่อไปยังลำไส้เล็กนะคะ ส่วนต้น ดังนั้นเนี่ยถุงน้ำดีจึงไม่ได้ทำหน้าที่นะคะ ผลิตน้ำดีนั่นเองค่ะ ส่วนเอนไซม์คืออะไรหลายๆคนอาจจะสงสัยนะคะ ไปหาคำตอบกันเลยค่ะ เอนไซม์นะคะก็เป็นสารอินทรีย์ประเภทโปรตีนนะคะ ที่สร้างโดยเซลล์ของสิ่งมีชีวิตจะทำหน้าที่เป็นตัวเร่งอัตราการเกิดปฏิกิริยาทางเคมีที่เกิดขึ้นในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตต่างๆนะคะ เอนไซม์ก็จะมีความสำคัญต่อกระบวนการต่างๆในร่างกายด้วย อย่างเช่นเอนไซม์ที่ทำหน้าที่ในการย่อยอาหาร เราเรียกว่าน้ำย่อยนั่นเองค่ะ แนวทางในการดูแลอวัยวะนะคะ ในระบบย่อยอาหารเนี่ยเป็นระบบที่สำคัญต่อร่างกาย ดังนั้นเราควรที่จะปฏิบัติตนเองนะคะ แล้วก็ดูแลรักษาอวัยวะต่างๆนะคะ อย่างเช่นนะคะ รับประทานอาหารที่สะอาดแล้วก็ปรุงสุกใหม่ รับประทานอาหารที่มีใยอาหารสูงได้แก่สารอาหารประเภทผัก แล้วก็ผลไม้ชนิดต่างๆค่ะ รวมไปถึงรับประทานอาหารให้เป็นเวลาครบทั้ง3มื้อ แล้วก็รับประทานอาหารในปริมาณที่เหมาะสมด้วยนะคะ หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีรสจัดนะคะ เพราะว่าการทำให้อาจจะทำให้เกิดกรดในกระเพาะอาหารได้นั่นเองนะคะ ควรออกกำลังกายสม่ำเสมอเพื่อช่วยให้อวัยวะต่างๆแข็งแรงและทำงานได้เป็นปกตินะคะ หลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์ติดมันหรืออาหารที่มีไขมันสูงค่ะ หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่หรือว่าดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ควรดื่มน้ำนะคะ อย่างน้อย 6-8 แก้วหรือว่า 2 ลิตรต่อวันนะคะ หรือตามที่ร่างกายต้องการต่อวันนั่นเองค่ะ สรุปบทเรียนในวันนี้นะคะ ในเรื่องของระบบย่อยอาหารนะคะสำคัญกับร่างกายอย่างไรนะคะ นั่นก็คือระบบย่อยอาหารมีความสำคัญกับร่างกายนะคะ เพราะว่าร่างกายของเราจะต้องการสารอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ อาหารที่เรารับประทานเข้าไปประกอบไปด้วยสารอาหารประเภทและหลากหลายประเภทนะคะ แล้วก็มีขนาดใหญ่เกินกว่าที่ ร่างกายนั้นนะคะ จะสามารถที่จะดูดซึมเข้าไปได้ ดังนั้นนะคะ เราจึงต้องอาศัยระบบย่อยอาหารนะคะ ที่ทำหน้าที่ในการย่อยอาหารส่วนต่างๆของร่างกายให้มีขนาดเล็กลงนั่นเองค่ะ เมื่อร่างกายนะคะ มีการดูดซึมสารอาหารเข้าสู่กระแสเลือดก็จะนำไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายทำให้ร่างกายนั้นมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีสุขภาพดีทำให้ร่างกายนั้นเจริญเติบโตนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะในเรื่องของระบบย่อยอาหารกันนะคะ วันนี้เด็กๆก็คงได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะ เพื่อไปเป็นแนวทางในการปฏิบัติในการดำรงชีวิตต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาลงแล้วในชั่วโมงวิทยาศาสตร์ เดี๋ยวมาพบกับครูโบใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ วันนี้ครูโบลาไปก่อน สวัสดีค่ะ